สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอลักษณะทั่วไปของปลาและการแบ่งส่วนร่างกายของปลาค่ะ สมาชิกภายในกลุ่ม หนึ่ง นางสาวปวนียะลานี สอง นางสาวปุญญพรคงหนู สาม นายรังสิมันวาแม สี่ นางสาวศิรดาส้มฉุน ห้า นายอาลิฟสะอะ และ หก นายอิสวานแมและ
ปลาลิ้นหมา มีลักษณะลำตัวแบนด้านข้างมาก รูปร่างคล้ายใบไม้หรือรูปหยดน้ำ เป็นปลากลุ่มแฟตฟิช แต่ต่างจากตาเดียวและฮีรามะสุ เพราะปลาลิ้นหมาจะมีตาอยู่ด้านซ้ายของลำตัวทั้งหมด ตาจะเล็กอยู่ชิดกันบนด้านซ้ายของลำตัว ปากเบี้ยวเฉียงอยู่ด้านซ้ายเช่นกัน ปากค่อนข้างเล็ก ไม่มีครีบหางแยกชัดเจน ครีบหลัง ครีบก้น และครีบหางจะเชื่อมติดกันเป็นแผ่นเดียว เส้นข้างตัวไม่เด่นหรือบางชนิดไม่มีเลย ผิวตัวมีเมือกลื่น เกล็ดเล็กมากแบบไซคลอยด์ สีลำตัวด้านบนอาจเป็นน้ำตาลเทาดำแล้วแต่แหล่งอาศัย ส่วนด้านล่างมักซีดกว่า ปลาสังกะวาด มีลักษณะปลาไม่มีเกล็ดปกคลุมร่างกาย มีรูปลำตัวป้อมและแบนข้างๆ ปากอยู่ค่อนลงมาด้านล่าง ระยางค์ได้แก่ ครีบเดี่ยว เช่น ครีบหลัง ดอร์ซัลฟิน ครีบก้น อนาลฟิน ครีบหางแบบซ้อม ฟอร์กเทล ครีบคู่ เช่น ครีบอก เอ่อ เพคโทรัลฟิน ครีบท้อง เพลวิกฟิน แผ่นปิดเหงือก ปลากระดูกแข็งช่องปิดเหงือกจะมีเพียงช่องเดียว เรียกว่า กิลโอเพนนิ่ง เส้นข้างลำตัวอยู่บริเวณส่วนกลางของแนวข้างตัว ปลากาย เป็นปลาที่มีเกล็ดปกคลุมร่างกาย รูปทรงของปลาเป็นลำตัวป้อม ปากอยู่ค่อนลงมาด้านหน้า ระยางค์ของปลาได้แก่ครีบเดี่ยว เช่นครีบหลังตอนเดียว ครีบสัน และครีบก้น ส่วนครีบคู่นั้น เช่นครีบอก ลักษณะของเกล็ดเป็นแบบไซคลอยด์ แผ่นปิดเหงือก ปลากระดูกแข็งช่องปิดเหงือกจะมีเพียงช่องเดียว เรียกว่า กิลโอเพนนิ่ง เส้นข้างลำตัวจะอยู่ในตำแหน่งกลางตัว ปลาช่อน เป็นปลาที่มีเกล็ดปกคลุมร่างกายแบบไซคลอยด์สเกล ปลาที่มีรูปทรงกระบอกแบบ แอนกูลิฟอร์มอีลองเกต ปากอยู่ด้านหน้า เทอร์มินอลเมาท์ ระยางค์ได้แก่ครีบเดี่ยว เช่นครีบหลัง ดอร์ซัลฟิน ครีบก้น อนาลฟิน ครีบหางแบบวงกลม ราวด์เทล และครีบคู่ เช่นครีบอก เพคโทรัลฟิน ครีบท้อง เพลวิกฟิน ปากอยู่ด้านหน้าแบบเทอร์มินอลเมาท์ มีแผ่นกระดูกเปิดปิดเหงือกช่องเดียว เส้นข้างลำตัวอยู่บริเวณส่วนกลางเส้นข้างลำตัว ปลาน้ำหมึกจะเป็นปลาที่มีเกล็ดปกคลุมร่างกาย มีรูปทรงที่ลำตัวเรียวยาวแบนข้าง ปากอยู่ด้านหน้าสุดของส่วนหัว ระยางค์ได้แก่ครีบเดี่ยวเช่นครีบหลัง ดอร์ซัลฟิน ครีบก้น อนาลฟิน ครีบหางแบบซ้อม ฟ็อกเทล ครีบคู่ เช่นครีบอก และครีบท้อง ลักษณะของเกล็ดไซคลอยด์ แผ่นปิดเหงือก ปลากระดูกแข็งช่องปิดเหงือกจะมีเพียงช่องเดียวเรียกว่า กิลโอเพนนิ่ง เส้นข้างลำตัวจะอยู่บริเวณส่วนกลางของแนวข้างตัวค่ะ ปลาฉลามกบ เป็นปลาที่มีเกล็ดปกคลุมร่างกายแบบเกล็ดพลาคอยด์สเกล มีรูปทรงแบบกระสวย ฟูซิฟอร์ม ปากอยู่ด้านล่างเรียกว่า ซับเทอร์มินอล ระยางค์ได้แก่ครีบเดี่ยวเช่นครีบหลังสองต้อน เฟิร์สดอร์ซัลฟิน และเซคันด์ดอร์ซัลฟิน ครีบก้น อนาลฟิน ครีบหาง เฮอเตโรเซอร์คัล คอดัลฟิน ครีบคู่เช่นครีบอก เพคโตรัลฟิน ครีบท้อง เพลวิกฟิน แผ่นปิดเหงือก ปลากระดูกอ่อนช่องปิดเหงือกจะมี ห้าถึงเจ็ด ช่อง เรียกว่า กิลสลิต เส้นข้างลำตัวพาดตามความยาวลำตัว ปลากระเบน เป็นปลามีเกล็ดปกคลุมร่างกายแบบพลาคอยด์สเกล เป็นเกล็ดพิเศษจัดอยู่ในเกล็ดเป็นหนาม หนามอยู่ที่โคนหาง มีรูปทรงแบบแบนลง เป็นปลาปากดูด ระยางค์ได้แก่ครีบเดี่ยวเช่นครีบหาง ครีบคู่ เช่นครีบหู เป็นครีบดัดแปลงพิเศษ แผ่นปิดเหงือก ปลากระดูกอ่อนช่องปิดเหงือกจะมี ห้าถึงเจ็ด ช่อง เรียกว่ากิลสลิต เส้นข้างลำตัวอยู่บนแผ่นร่างกายด้านหลัง ปลาแลมเพรย์ เป็นปลาไม่มีเกล็ด มีรูปทรงแบบงู สเนคเชป เป็นปลาปากดูด ระยางค์ได้แก่ครีบหลัง และครีบหาง ไม่มีแผ่นปิดเหงือก เส้นข้างลำตัวอยู่ด้านข้างของลำตัว ปลากระทิง เป็นปลาไม่มีเกล็ด มีรูปทรงแบบงู ปากอยู่ด้านล่าง เรียกว่า ซับเทอร์มินอล ครีบหลังเชื่อมต่อกับครีบก้นและครีบหาง มีแผ่นกระดูกเปิดปิดเหงือกช่องเดียว โอเปอร์คลัม เส้นข้างลำตัวอยู่บริเวณส่วนกลางเส้นข้างลำตัว